นู้นแม่งบุ้ง
เรือไม่ปกติ
มึงเอาเฮ้ยทำไมหัวห้อยอย่างงี้วะ
จุดสองห้อยด้วย โอ้
พร้อมอ่า
สี่สามสอง
หลวงพี่ แล้วไอ้ทิศมันหายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้มันไปไหนของมัน
หายไปเลยอ่ะ
ไม่เห็นหน้ามันเลยเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับวัดเลย
เอ้า วันนี้ก็บินเดียวเลยสิอุ้ยตาย บินเดียวด้วย ถ้าของเยอะเลยจะทำยังไงล่ะหลวงพี่ โอ้อ้าวหลวงพี่ทำไมไม่รอกันมั่งเลยเนี่ยถ้าเดินไปหมาของหมากัดจะทำยังไงโถ่ยตายเถอะ
สี่สามสอง
เอ้าบินเดียวเลยวันนี้ ถ้าเจอของเยอะแล้วจะทำยังไงล่ะหลวงพี่โธ่อ้าว นี่ก็ไปไม่ได้หล่อได้เลยกันเลย หลวงพี่ ถ้าเกิดหมากัดแล้วจะทำยังไงล่ะเรากันมันก็กลัว
นะ
จริงเลยจริงเลย
ครับ
อายุวันโนสุขังพลังหึอะไรนะ หิวเหรอ่ะเออเร็วๆนะ
โอ้เป็นไงบ้างสบายดีนะ
เอาเลยตามสบาย
อ่าไหวช่วงเช้าแสบท้อง แดดแรงยันกับเผาผีอ่ะ
เอาแล้ว
ฮะ
จะกินได้ไง ต้องไปถวายพระ
พอแล้ว
ขอญาติโยมเขา
ก็รู้แล้วก็ของเมื่อกี้น่ะ
ใส่มา เอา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 ตามสบายตามสบาย
อื้อหือ
ไป
ทอดตั้งแต่เมื่อวานไงเนี่ย
อืม ไปเดี๋ยวพี่ไปนู่นแล้ว
เอา
ไปไปไป
หลวงพี่ เอาอีกแล้ว
อืม
ไปไม่เคยรอกันเลยอ่ะ อือหือ อยู่เหมือนเดิมเปียบทุกอย่าง
กูขยับมึงเรียกเลยนะ
พี่
เรียก
ไม่ไม่คือหรอกไม่คือหรอกไม่เป็นไรหรอก
เห็นไหม
ไม่เห็น เออนะ ไอ้ที่ติดฟันน่ะไม่เห็น
อายุวันหน่วยสุขคุยพารวย
สังคุย
ถุย
เนี่ยอะไร.